สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำน้องเชอรี่ในการตรวจเช็คในเรื่องของล้อว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าล้อหน้าเราตรงหรือไม่ตรง อันดับแรกก่อนเลยก็คือว่าจะต้องตั้งพวงมาลัยให้ตรงนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพวงมาลัยตรงนะครับ พวงมาลัยตรงเนี่ย ล้อหน้าอาจจะไม่ตรงเสมอไป นะครับ แต่ถ้าพวงมาลัยเป็นลักษณะแบบนี้น้องเชอรี่ลองจับดูนะหมุนไปทางขวานะครับ อย่างนี้คือหมุนไปทางขวานะ ลักษณะพวงมาลัยแบบนี้นะล้อเนี่ยไม่ตรงแน่นอน ถูกไหมครับ คืนกลับมานะ พวงมาลัยจะต้องจบแบบนี้ก่อน จบที่พวงมาลัยตรงก่อนนะครับ ถ้าพวงมาลัยตรง ล้อ อาจจะไม่ตรงเสมอไป นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ วิธีที่1นะ เราจะเช็คว่าล้อเราตรงหรือไม่ตรงนะครับ ซึ่งวิธีนี้ นะครับ คนส่วนมากนิยมใช้กันนะครับ โดย นำกระจกเปิดกระจกขวาลงนะครับ เอาคำว่าออโต้กดไปแรงๆนะครับ แล้วก็ชะโงกศีรษะไปดูล้อนะครับ โอเคนะเดี๋ยวครูเปิดฝั่งนี้นะครับเชอรี่ไปดูนะ น้องเชอรี่ดูฝั่งนู้นนะ โอเค จะเห็นว่าถ้าล้อตรงนะ ถ้าล้อตรงเนี่ย เราจะไม่เห็นยางสีดำๆเลยใช่ไหมครับนี่คือล้อตรง โอเคนะอ้าวตอนนี้หมุนขวาไปหนึ่งรอบก่อนเราหมุนขวาไปหนึ่งรอบนะ ถ้าหมุนขวาไปหนึ่งรอบแล้วอยากจะรู้ว่าล้อตรงไม่ตรงทำไงครับชะโงกศีรษะออกไปดูนะ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าด้านบนของล้อบิดไปด้านไหนเอ่ย ด้านขวา เพราะนั้นเมื่อเราเห็นว่าล้อไปทางด้านขวาจะคืนกลับต้องคืนด้านไหนครับ
ขึ้นซ้าย
คืนซ้าย พอคืนซ้ายปุ๊บเสร็จแล้วทำยังไงครับเอาลงชะโงกดูใหม่ล้อกลับมาตรงยัง ล้อกลับมาตรงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเอากระจกฝั่งนู้นขึ้นให้ครูทีนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจเช็ค ว่าล้อเราตรงหรือไม่ตรงนะครับ แต่วิธีการนี้มีข้อจำกัดอย่างนี้ครับน้องเชอรี่ก็คือว่า ถ้าสมมติตอนนี้ตอนกลางคืนนะ เราเอากระจกฝั่งคนขับลงใช่ไหมเพื่อจะชะโงกศีรษะออกไปเนี่ยกลางคืนนะยุงก็เข้าแล้ว โอเคนี่คือข้อจำกัดข้อที่1นะข้อจำกัดข้อที่2ก็คือ ถ้าตอนนี้ฝนตก เรากระจกลงไปได้ เราชะโงกไม่ได้ถูกไหมนี่คือข้อจำกัดข้อที่2และข้อที่3ก็คือเมื่อกี้จะเห็นว่ารถเราหยุดอยู่เฉยๆใช่ไหมครับและน้องเชอรี่หมุนพวงมาลัยถูกไหม
ค่ะ
การหมุนพวงมาลัยขณะที่รถเราหยุดนิ่งเนี่ย จะทำให้ยางรถยนต์สึกได้ง่าย การหมุนพวงมาลัยก็คือการหมุนล้อหน้าของรถใช่ไหมครับเมื่อตอนนี้รถเราจอดอยู่เฉยๆใช่ไหมแล้วเราหมุนล้อหน้าเนี่ยจะทำให้ดอกยางสึกง่าย เนื่องจากว่าขณะที่รถเราหยุดตรงนี้น้ำหนักของรถทั้งหมดเลยเนี่ยลงไปที่พื้นถนน พอน้ำหนักลงไปที่พื้นถนนปุ๊บเนี่ย ยางรถยนต์เนี่ยก็จะทำให้ไป คูดกับพื้นผิวถนนมากขึ้น บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมยางล้อหน้าของรถยนต์นะทำไมมันสึกเร็วกว่าล้อหลังเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลารถจอดนิ่งแบบนี้นะและไปหมุนพวงมาลัย และทำแบบนี้บ่อยๆทำแบบนี้บ่อยๆยางล้อหน้าก็จะสึกเร็วขึ้น นะครับอันนี้คือข้อจำกัดข้อที่3เลยวิธีการที่2เราจะรู้ได้อย่างไรว่าล้อเราตรงหรือไม่ตรง นะครับวิธีการที่2ก็คือต้องขยับรถแล้ว โอเคนะตอนนี้นะสมมุติตอนนี้นะครับน้องเชอรี่หมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาก่อน1รอบ หมุนขวานะตอนนี้จบอย่างนี้ก่อนนะซึ่งตอนแรกนะครับน้องเชอรี่จะยังไม่รู้ว่าล้อเราตรงหรือไม่ตรงถูกไหมอันนี้คือวิธีการที่2ก็คือต้องขยับรถ ถึงจะรู้ว่าล้อตรงไม่ตรงนะครับเหยียบเบรกนะครับแล้วนำเบรกมือลง เข้าเกียร์ดีเดินหน้านะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆแล้วดูหน้ารถนะปล่อยรถไหลครับ หยุดปุ๊บเห็นไหมบางคนรู้แล้ว
อืม
ด้านไหนหน้ารถ
ไปทางขวาค่ะ
ไปทางขวานะครับเอานั้นไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เอาเข้าเกียร์ดีใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์หน้ารถไปทางขวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นถ้าอยากให้ล้อตรงต้องหมุนมาทางด้าน
ซ้ายค่ะ
ถูกต้องหมุนนะหมุนด้านซ้ายปุ๊บโอเคนะอันนี้เรามองเสาสามต้นข้างหน้านะครับเสาสามต้นข้างหน้าครูเปรียบเทียบเหมือนกับท้ายรถของคันข้างหน้านะปล่อยรถไหลครับ อย่าให้ชนพ่อเห็นไหม
ตรงแล้ว
ถูกต้องอันนี้คือรถไหลไปตรงๆแล้ววิธีการเช็ควิธีที่2ก็คือ ปล่อยรถไหล แล้วดูหน้ารถถ้าเราเข้าเกียร์เดินหน้าอยู่นะเราดูหน้ารถว่าหน้ารถเอียงไปทางด้านไหนนะแต่คราวนี้ครูให้เข้าเกียร์ถอยหลังเอาลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูนะ ตอนนี้เปรียบเทียบสมมติว่า ในกรณีนี้นะครับเราไม่สามารถเดินหน้าไปได้เพราะถ้าเราเดินหน้าไปอาจจะชนท้ายรถเขา หรือข้างหน้าเป็นกำแพงบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นเราจะใช้วิธีการถอยหลังเช็คตอนนี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะคราวนี้หมุนขวาไปหนึ่งรอบ
ค่ะ
สมมติเหตุการณ์นะครับว่า เราจะถอยหลังเพื่อเช็คนะครับตอนนี้หมุนขวานะซึ่งตอนแรกน้องเชอรี่อาจจะยังไม่รู้ว่าล้อตรงหรือไม่ตรงใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้เราจะถอยหลังเพื่อเช็คนะครับตอนนี้เราถอยหลังเราก็จะไม่มองข้างหน้าแล้วเราจะมองจากกระจกดูนะครับดูกระจกซ้ายก่อนก็ได้หรือน้องเชอรี่จะดูกระจกขวาก็แล้วแต่นะโอเคตอนนี้ปล่อยรถไหลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูท้ายรถนะโอเคหยุดปุ๊บพอมองออกไม่เอ่ยว่าท้ายรถเอียงไปด้านไหน
เอียงไปทางขวาค่ะ
ถูกต้องนั่นหมายความว่าเราหักพวงมาลัยค้างขวาไปหนึ่งรอบถ้าจะคืนพวงมาลัยให้ตรงเราก็ต้องหมุนมาทางด้าน
อืม ซ้าย
ซ้ายให้ตรงถูกต้องครับ โอเคนะอันนี้ล้อตรงอย่าเอาปล่อยรถไหลอีกทีนึงครับ
ค่ะ
ปล่อยรถไหลรถตรงแน่นอนแล้วชัวร์แล้วนี่คือ เข้าเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือก่อนนะนี่คือการเช็ควิธีที่2ก็คือโดยการปล่อยให้รถไหล นะครับไหลเดินหน้าหรือไหลถอยหลัง โอเคนะครับเราถึงจะรู้
ค่ะ
ว่า ล้อรถตรงไม่ตรงแต่วิธีนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าขณะที่เราปล่อยรถไหลไปเนี่ยนะครับเราอาจจะชนอะไรที่อยู่ข้างหน้าได้หรืออาจจะชนสิ่งที่อยู่ข้างหลังได้นะครับก็จะมีข้อจำกัดอยู่แต่ถ้าข้างหน้าเป็นพื้นที่โล่งๆว่างๆข้างหลังเป็นพื้นที่โล่งๆว่างๆเราก็สามารถที่จะถอยได้เลยเราก็สามารถเช็คจากตัวรถว่า เดินหน้าหน้ารถเอียงด้านไหนนะถอยหลังรถเอียงด้านไหนนะอันนี้คือ วิธีการเช็ควิธีที่2ก็คืออะไรครับ
ให้รถไหลเอง
ปล่ อยให้รถไหลถูกต้องนะครับ แต่ครูจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องปล่อยให้ รถไหลวิธีที่3ก็คือเราจะเช็คจากพวงมาลัยของเรานี่แหละ ตอนพวงมาลัยตรงแล้วนะครับล้อตรงแล้วนะเราจะเช็คแบบนี้ครับน้องเชอรี่ก็คือว่า มือจับที่ตำแหน่ง9กับ3นะครับครูบอกน้องเชอรี่หมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้าย1รอบก่อน อันนี้เพื่อจะเช็คนะครับว่าพวงมาลัยของเรานะหมุนไปทางซ้ายสุดหรือหมุนไปทางขวาสุดเนี่ยจากเดิมที่พวงมาลัยตรงล้อตรงแล้วนะเราหมุนไปสุดได้กี่รอบ เมื่อกี้หมุนซ้ายไป1รอบถูกไหมครับหมุนเพิ่มอีกครึ่งรอบครับ อันนี้คือ1รอบครึ่งนะสลับมือเปลี่ยนตำแหน่งนะ มือครับตัวทีมือนะอันนี้คือรอบครึ่งถูกต้องอันนี้คือรอบครึ่งหมุนไปทางด้านซ้ายอีก
อันนี้รอบครึ่งค่ะ
ค่อยๆหมุนนะหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนสุดปุ๊บนี่คือสุดใช่ไหมแต่หลักการแล้วไม่ว่าน้องเชอรี่นะครับหรือใครก็แล้วแต่ที่หมุนพวงมาลัยแล้วเนี่ยสุดนะไม่ว่าจะทางซ้ายหรือขวานะเมื่อหมุนสุดแล้วปุ๊บเราอย่าไปค้างที่สุดอย่างนี้แล้วปล่อยให้รถเลี้ยวนะครับอย่าปล่อยให้รถไหลเพราะว่าระบบพวงมาลัยจะเสียหายง่ายพอหมุนสุดปุ๊บคลายมานิดนึง ให้ถึงแค่รอบครึ่งพอ โอเคอันนี้คือรอบครึ่งนะนั้น เมื่อกี้พวงมาลัยตรงล้อตรงนะครับเราหมุนไปทางซ้ายสุดโดยประมาณนะครับ1รอบครึ่ง เมื่อหมุนสุด1รอบครึ่งปุ๊บเราก็ต้องคืนขวามาเท่าไหร่
รอบครึ่ง
คืนครับอันนี้ครึ่งรอบนะแล้วหมุนอีก1รอบ นี่คือหมุนคืนกลับ1รอบครึ่งพวงมาลัยก็จะกลับมาตรง ล้อก็จะกลับมาตรงแทนโอเคนะครับคราวนี้ขอหมุนซ้าย1รอบครึ่งใหม่จะมีวิธีการนับอย่างไรหมุนซ้ายนะครับ1รอบก่อนนะ ถ้านับทีละครึ่งนี่คือขอโทษทีครับหมุนใหม่นับทีละครึ่งรอบกันแต่ถ้าทีละครึ่งนี่คือครึ่งรอบครั้งที่1นะ หมุนต่อครึ่งรอบครั้งที่2หมุนต่อครับครึ่งรอบครั้งที่3นี่คือรวมแล้วเป็น1รอบครึ่ง แต่ถ้าเวลาคืนบางคนอาจจะคืนแล้วอาจจะงงมาหน่อยนึงว่าเอ๊ะจะคืนให้ล้อตรงยังไง ก็จะมีวิธีการหมุนทีละครึ่งรอบก็ได้แต่ถ้าเราไม่อยากหมุนทีละครึ่งรอบเราหมุนขวาให้หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมา2ครั้งเอาครับหมุนขวานะอันนี้คือครึ่งรอบครั้งที่1ใช่ไหม หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาตรงแล้วโอเคหมุนต่อครับครึ่งรอบครั้งที่2นะครึ่งรอบครั้งที่3นี่คือสรุปว่าเวลาคืนต้องคืนครึ่งรอบกลับมา3ครั้งหรือให้หน้าพวงมาลัยเนี่ยหงายขึ้นมากี่ครั้ง2ครั้งนี่ก็คือเช็คว่าพวงมาลัยตรงหรือไม่ตรงนะครับนี่คือหมุนทางด้าน คราวนี้หมุนทางด้านขวาครับลองดูข้างขวาได้เท่าไหร่ครับ1รอบครึ่งเหมือนกันไหมครึ่งรอบครั้งที่1ครึ่งรอบครั้งที่2หมุนต่อครับครึ่งรอบครั้งที่3เราหมุนสุดครับ สุดนะสุดคือแค่นี้คลายออกมาประมาณรอบครึ่ง นี่คือหมุนขวาก็โดยประมาณได้1จริงๆแล้วมากกว่า1รอบครึ่งนะแต่ครูขอจบแค่1รอบครึ่งแค่นี้ก่อนหมุน1รอบครึ่งต้องคืนมาทางเมื่อกี้หมุนขวา1รอบครึ่งต้องคืนซ้ายเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งรอบครึ่ง
หมุนครับคือรอบครึ่งเลยนะ นี่คือครึ่งรอบครั้งที่1นะถ้านับทีละครึ่งครึ่งรอบครั้งที่1ครึ่งรอบครั้งที่2แล้วก็ครึ่งรอบครั้งที่3ครึ่งรอบ3ครั้งก็คือ1รอบครึ่งหรือให้หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมา2ครั้งโอเค แต่คราวนี้สมมุตินะในระหว่างที่เราขับในระหว่างที่เราหมุนเนี่ยบางทีเราไม่ได้สังเกตพวงมาลัยนะครับว่าเราหมุนไปเท่าไหร่นะโอเคคราวนี้ครูให้หมุนไปทางขวาครึ่งรอบก่อน สมมุติจบไปอย่างนี้ก่อนจบไปทางขวานี้ก่อนนะ จริงๆแล้วคือแค่ครึ่งรอบถูกไหมแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าล้อเป็นยังไง เราไม่รู้ว่าล้อจะบิดไปทางด้านไหนนะครับหรือบางคนเรียกว่าอาจจะเรียกว่าหลงพวงมาลัยก็ได้เพราะนั้นเราต้องยึดหลักแล้วคราวนี้ว่าเราจะเลือกหมุนทางด้านขวาสุดหรือซ้ายสุดดี ถ้าสมมุติหมุนทางขวานะครับหมุนขวาสุด สุดแล้วนะครับเราอาจจะไม่ต้องนับก็ได้หมุนให้สุดพวงมาลัยสุดนะครับสุดแล้วคลายออกมา จากเดิมที่เราหมุนไม่ว่าจะซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ยเมื่อกี้หมุนขวาสุดหรือซ้ายสุดเนี่ยคือหมุนไปเท่าไหร่หนึ่งรอบครึ่งถูกไหมแต่ตอนนี้เราเลือกหมุนสุดไปด้านใดด้านหนึ่ง และเราได้เลือกว่าหมุนขวาไปสุดนะครับหมุนสุดต้องคืนกลับมาเท่าไหร่
หนึ่งรอบครึ่งค่ะ
ลองดูครับเมื่อกี้เราหมุนขวาไปสุดนะ
หนึ่งแล้วก็ครึ่ง
ถูกต้องนี่แหละคือล้อตรงแล้วโอเคนะครับแล้วตอนนี้สมมติว่าหมุนมาทางซ้าย ครึ่งรอบก่อนนะ ตอนนี้หมุนมาทางซ้ายครึ่งรอบนะแต่ก่อนหน้านั้นเราไม่รู้นะครับว่าเราหมุนมา ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาเราสมมติตอนนั้นเราหลงพวงมาลัยอยู่ไม่รู้ว่าล้อเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ครูจะให้เลือกหมุนไปทางขวาให้สุดหมุนขวาสุดนะสุดเลยนะ หมุนขวาสุดตอนนี้ดูเหมือนโอ้โหเราต้องหมุนเยอะใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เราหมุนไปทางซ้ายแต่พอเราหมุนไปทางขวาเนี่ยเราดูเหมือนเราต้องหมุนเยอะขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ตอนที่เราหมุนไปทางขวาเนี่ยยังไม่ต้องไปนับว่าเป็นเท่าไหร่แต่ขอให้ หมุนไปให้สุดก่อนด้านใดด้านหนึ่งก่อนแต่พอสุดด้านใดด้านหนึ่งปุ๊บเรารู้แล้วว่าหมุนสุดไปด้านใดด้านหนึ่งเราจะต้องคืนกลับให้ล้อตรงต้องหมุนกลับมาเท่าไหร่
หนึ่งรอบครึ่ง
ก็คือ1รอบครึ่งเลยหมุนเลยนะครับ
หนึ่งแล้วก็
โอเคนี่ก็คือหมุนพวงมาลัยกลับมาเพื่อให้พวงมาลัยตรงล้อรถก็จะ
ตรง
ตรงแต่วิธีนี้ก็จะมีข้อจำกัดอีกก็คือว่าถ้ารถเราหยุดแบบนี้แล้วเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยจะทำให้ดอกยางล้อหน้าทำไม สึกหรอได้ง่ายขึ้นนะลองดูนะครับสวัสดีครับ